ก็เราว่าจะทำก่อนที่จะไปอินเดียเนี่ย
จะดูลูกยังไง
อ่ะไหนท้องเร็ว ไหน
เออ
สั่งได้ว่าปั่นก๋วยเตี๋ยว เอายัง มองมองหน้าเจ้าภาพ
มองหน้ากับเจ้าภาพกัน จ๋อกันละครแล้วลูก
ดูพุงเลยนะ
แต่วันนี้ไม่กินนะกินแค่วันนั้นเมื่อเช้าเนาะไม่ได้ปักก็ไม่แล้วเนาะ อืมพี่พี่ก็ไม่ได้ให้อะไรนะ
มันหลายสิ่งแม่ ยังไงล่ะลูก จะคิดถึงกันไหมล่ะ
ไข่อ้วนดิ ไฟไม่ได้จับนะ
ขอขอ
จูบใคร
โอ้โห
สบายสบาย
ไม่รู้ใครออนใครอ่ะ
เอาจริงนะยังนึกอยู่ถ้าไปคิดถึงว่า เฮ้ยเด็กมัน <laughs> พอจะไปสวดมนต์ แล้วก็นึกถึงจ๋อนะลูกนะอืม
ขอใช้ผ้าเหลืองนะลูก
เอาบุญมาให้จ๋อ ก็ตั้งใจ จะไปสวดธรรมจักร ตั้งใจจะไปสวดมนต์นั่งสมาธิ
ฟัง
เขาก็บอกว่าใครที่ไปมีจิตศรัทธาเริ่มใสแล้วได้ไปสักการะศรีสังเวช นะก็จะไม่ตกอบายภูมินะ แล้วก็จะได้บุญนี้ให้จอไม่ตกอบายภูมิ อบายภูมิก็คือสัตว์ เดรัจฉานสัตว์นรกเป็นอสุรกายจอก็จะได้เป็นมนุษย์คราวนี้โอ้ยเกิดมารอเลยคราวนี้
เดทกันนะเดทเธอ
นั่นเด็ก แล้วก็จะมีณเดชน์เป็นบริวาร
หลับทั้งวัน
อันนี้อันนี้ท่าท่าอะไรที่ยืนพิงเสาแล้วเอามือกวัก ว่า เออ เออ ดังอืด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 เลย
เนาะ
โอ้แต่วันนี้ก็นอนทั้งวันนะเนี่ย ก็มันแสบนะมันก็มันแสบอยู่ โอ้ยก็รู้ว่ามันแสบก็กินสำรวม เหงื่อนี่ไหลเลยโอ้โห
แล้วเมื่อก่อนแกอยู่ที่ไหนคะพระอาจารย์ก่อนที่จะมาเจอพระอาจารย์
อ่าร้อยเอ็ดจ้ะ
อ๋อแกอยู่ร้อยเอ็ด
ไม่แกไปอยู่แม่ฮ่องสอนด้วยไปเจอท่านที่แม่ฮ่องสอน เสร็จแล้วเอามือถือให้หนูหน่อยมือถืออยู่ในกระเป๋า
แม่ป้อนหน่อยแม่แม่ป้อนข้าวโพดหน่อยแม่ป้อนข้าวโพดแม่คุณแม่ป้อนหน่อย
น้ำ
เอาใจเข้าไว้ลูกเอาใจเข้าไว้เอาใจเข้าไว้ลูกเอาใจเข้าไว้เอาใจเอาใจเข้าไว้ลูก
ของหนูไม่เซเว่นนะคะ ของหนูโกลเด้นเพล
ไม่น้อยหน้า
หนูอยู่อำเภอเมือง
ความร้อนมันเด็ก
อยู่อยู่อยู่แถวไอ้เนี่ยไอ้ตลาดไนท์อ่ะ ตลาดไนท์อ่ะไนท์บุรีรัมย์มันเขาขายของ
เอาแม่สักครึ่งเม็ดค่ะ
อันนี้ค่ะ มือขวาอันนี้นะคะ
จ้าจ้ามือขวานะแม่
อันนี้นะคะ ที่มือขวาน่าจะอันนี้ค่ะใช่ใช่
อืมเอามา
เข้าไปป้อนข้างในเนี่ย
เรียกกินหน่อยสิ
แล้วทำท่าดึงดึงดึงกลับคืนสักหน่อยนึง
เป็นเรื่องเลย
เป็นเรื่องเลยแหละ
พระอาจารย์คะ
เดี๋ยวค่ะคือตอนเนี้ย
คือเดี๋ยวก่อนถ้านิ่มโดนศพได้ห้าร้อย
นั่นดิแล้วเราล่ะ
แล้วหนูล่ะ
โอ้ยสงสารหน้าลูกรอคอยนะลูกคอยรอคอยไม่สน
ไม่สนอันนั้นแล้วเว้ยแต่จะยิ้มเฉย
โอ้ อ้วนรู้จักของแพงนะนี่
ลิงตัวอื่นมันมันเหม็นนะ
ไอ้นี่หันฟ้า
อันนี้ไม่เหม็นด้วยเลยใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับ อือหือ
มานี้ ทุเรียนนี้
ทุเรียนนี้
อ่า
ข้าแด่ลูกจ๋อผู้เจริญ
อ่า
แม่แม่ทั้งหลาย น้อมถวาย ทุเรียนหมอนทองนี้ ให้ลูกจ๋อ เพื่อเป็นประโยชน์ แซ่บบ่ลูก
และขอสุดคือ
อายี
ได้จับมือ น้องงอนเขาน่าจะต้องเด่นขึ้นมาเลยนะ
ค่ะ แล้วนั่งตรงนั้นแล้วอดหมดสิทธิ์ออกเลยเนี่ย
เคนสักที
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มใจ
เคนปากเคน
มองหาจะกินอะไรเลยมันเบื่อ <laughs> ของกินมันเยอะจัดมองหามันเบื่อมันนมก็หมดแล้วเนี่ยเหมือนมันจะกินนมอีกนะเนี่ย
โยเกิร์ตไงลูก
มัน
ทำ music ทำ music
ต้นต้นเดือนใช่ไหมหรือปลายเดือน
จะบอกว่าปลายเดือนใช่ไหม น่าจะใกล้ๆพระอาจารย์กลับมาไหมคะ
ปลายเดือนนี้
ปลายเดือนนี้เหรอ ไปสองวันเห็นบอกว่าไปสองวันไปไป
อ้าวแล้วใครจะดู
ไปแล้ว
เนเนี่ย
น้องตุ้มอยู่
ให้หนูไปพัก นี่มีคนหนึ่งรู้
อีมานี่ได้
ถ้าไม่กลับมาภายในสิบนาที เราจะเอาลูกท่านไปแล้ว เราให้เวลาท่านสิบนาที เอาจะเอากลับไปบ้านเรา
ไปไหมลูกเอาไปเหรอ
ไปไหมลูก
ไปใช่ไหมโอเค
ไม่มีใครแล้วตอนนี้ลูกทางสะดวก ไปลูกไป
โอเคนะลูกนะ
อืม
ไปขึ้นรถ
ขึ้นรถ
ไป
ไป
ไปไปกทมกันลูก
ไปเฮ้ยฮะมันจะหล่นนะเอาดูเดี๋ยวนะนะนะมันจะหล่นฮะหนูไม่ขยับเข้าไปหน่อยอ่ะลูกขยับเข้าไปอีกนิดได้ไหม
ขยับอีกนิด
เออ
เข้ามาหน่อย
หัวจะหล่นแล้วเนี่ย
ดันไปได้ไหม
ดันแล้วจะหันมาสวบไหม
ก็ยันไว้อย่างนี้แล้วกัน ยันไว้อย่างนี้กันไม่ต้องเกาก็ได้ยันไว้ก็ได้มีสิทธิ์ร่วงนะเนี่ย
เออดูดิเนี่ยเล่นทิ้งตัวเลยอ่ะ
แล้วก็ต้องทำไม้โผล่มาอีกแผ่นหนึ่ง
จริงๆอ่ะขยับเข้าไปได้แต่นางอ่ะพลิกลงมาแล้วไง
อืม
แค่เหลืออีกตั้งเยอะ
ไม่ตรงนี้มันเย็นไง
อืมเอ้ย
เอาอะไรยันเลย
เอาส้มเต็งเหมือนอาจังเอกยังไหมอ่ะเอาส้มเอาเหรอส้มเต็งยังไว้เลยไหมอ่ะอ่ะลูก
ต้องใช้ส้มเต็ง
นั่นแหละเอ้ยอ้วนเอ้ย เดินวนแล้ววนอีกก็เห็นมีใครมานั่งว่าเหยื่อ ไม่มีเหยื่อมาเกาให้
แล้วก็บอกว่าลูกน้ำตาลตกโอ้ลูกอ่ะโอ้ลูกอ่ะ
เอาแต่ใจกันมาคนนั้นแหละ
รักเขารักเขา
เออหาวเนอะ อ้วนเลย วันนี้แม่แม่มาหาท่านประธานจอ
กินน่ะเพราะใกล้จอมันก็มีเศษอาหารน่ะ
คงรำคาญแล้วมันคงจะห่วงหรือเปล่าไม่รู้ว่าจ่อไปแย่งแย่งอาหารมันกินน่ะใช่ไหม
มันก็ห่วงอาณาเขตมันเนาะ
ไม่แน่มันก็อาจจะจ้องตั้งนานแล้วแบบว่ามึงขันอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเถอะมึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้จังหวะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ หลายทีแล้วนะบอก
เนาะเออเดี๋ยวมึง ไม่มีหนูก็ไม่ทันปกติเช้าเพราะว่าเนนตั้งแต่เขาทำเนื้อเขาจะไม่เป็นเวลาเราไม่รู้ไงคือแกก็แบบ
สบายสบาย
เนนสะดวกแกก็จะมาทานแต่เราก็ไม่ได้รู้
จอยจ๋อ
ราคาคิดถึงโทรมาเอาละถึงว่าแล้วหินรอดยาก
ว่านเอออ๋อนั่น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 แม่แม่โอ้ยแม่ไม่มองหน้าเลยอ่ะโอ้
อ่ะ
พอลูกยิ้มเนี่ยหันไปทางอื่นอย่างไวนะโอ้โหเดี๋ยวเขาเรียกว่ารู้งาน
เมินเลยนะแม่
รู้งานโอ้โห
ฉี่พอดีเลย
หลบแล้วแม่ชิงบอก
อ่ายังมองนะยังยังมองยังมองอยู่นะนะยังมองอยู่นะ
ไอพี่ปวดทั้งฉี่พอดี
อย่าพึ่งนะแม่ หัวเข่านี่
โอ้ยยังนอนให้เกา อ้าวอัน เออโอ้ยมีจ๋อสองตัว กูแฝดโอ้ เอาหวีหวีให้ด้วยหวีให้ด้วย อ้าวทำไมจ๋อไม่มีใครอ่ะ
อยู่ในรัง
ยกขาด้วยแบบนี้
ไอ้อ้วนก็นอนยิ้มเลย
เฮ้ยจอนี่ยกขึ้นเลยนะ
เนี่ยนอนยิ้ม
จอนั้นยกขึ้นเลยนะ
สบายสบาย
หลับยัง แดดส่องหน้าด้วยเนี่ยลูก
พระอาจารย์กลับมาอาจหายนะ
อะไร
อ๋อเมื่อกี้ไปหมดวัดเลยนะ เออมีอุ้มได้นะ
ได้ให้เยสีนอนเฝ้าหน้าประตู
ให้ใครเข้านะ
เมื่อกี้เราเพิ่งเอะใจอะวะเฮ้ยพี่ พระก็ไปเนนก็ไปก็ไม่เหลือใครดิ
ไม่เหลือเลย
ในวัดไม่มีใครแล้วนะเหลือเราสองคนว่ะ
บอกเอาสองคนเนี่ยเฝ้าลูก
เหลือเราสองคนเอาละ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 
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
อ่า
เกือบแล้ว
ลูกลูกอย่าทำตัวเป็นอึ่งสิ
อึ่งไข่เลย
อึ่งไข่นะ จ๋อ
เก้า
หนูเป็นจ๋อนะหนูไม่ใช่อึ่งไข่
เออ
คอยรอ
อ่า
ไม่สน
เออไม่สนอันนั้นละเว้ยได้แต่ยิ้มเฉยๆ
โอ้ อ้วนรู้จักของแพงนะนี่
ลิงตัวอื่นมันมันเหม็นนะอืม
ไอ้นี่หันฟาบ
อันนี้ไม่เหม็นด้วยเลยใช่ไหมคะ
นี
ขอบคุณคร่ับ
โอ้โห
อีมานี้ ทุเรียนนี้
เรียนนี้
ข้าแด่ลูกจ๋อ
เออต้องให้ป้อนด้วยต้องให้ป้อนด้วยเออ มือไม่จับมือไม่จับอ่ะ
ไม่ซึมอย่างนี้ล่ะ ถวายลูกถวาย
ถวายลูก ถวาย
ถวายลูกอ่าให้พรด้วย
ยกจบหัวแล้วลูก
สองก่อนนะ
ลูก
เออ เออโอ้ดึงมาเลยอ่ายิ้มยิ้ม
อ้าวปากเกนนะ
ยิ้มใส่
ยิ้ม
ปากเกณฑ์ปากเกณฑ์
เอก ให้พรไงให้พร
พอลูกยิ้มให้แล้วก็ไม่ยิ้มให้คืนน่ะโอ้โห
ให้พร
น่าเห็นไหมลูก
กินไปตรงนี้แหละ
เออเออยิ้มอีก กระดิกหูอย่างนี้เนี่ย
สางทำต้มยำ
น้องงอนเขาน่าจะต้องเด่นขึ้นมาเลยนะ
ค่ะ